องพามาเที่ยวงานเกษตรนะครับผม มหาลัยมหิดลนะครับผม งานเกษตรมาดู
ฝรั่งทอดกรอบไหมจ้าจ้า เนี่ยผ้าใบยังสวยอยู่เลยเนี่ยแปดสิบบาทนี่
โอ้ของกินเยอะมากเลย คืนนี้จัดเต็มเลยเด้อ รู้ยัง <laughs> รู้ยังจัดเต็มเลยนะ
เดินไกลนะจ๊ะมีมอเตอร์ไซค์ตั้ง
พาพี่น้องมาชมมหาลัยงานที่เกษตรมหาลัย ศาลายานะครับผมมหิดลนะครับผม
เลย
ฮัลโหลไฮไฮสวัสดีนะครับผม มามาพี่น้องเที่ยวด้วยกัน สวัสดีครับผม โอ้คนเยอะนะครับผม
แบบมาด้วย อะไรยัง
ทักทายขอบคุณครับผมที่ไหนที่ศาลายานะครับผม ศาลายาเนาะ มหาลัยมหิดลนะครับผม สวัสดีครับพี่เอื้อสวัสดีนะครับผม ว้าเร็วเร็วเร็ว แม่เดินไปแล้วเร็วเร็วเร็ว มาพี่มหาลัยมหิดลนะครับผม โอ้หอบเลยนะผม มาเที่ยวด้วยกันนะครับผม ขอบคุณเด้อพี่เอื้อเด้อ โอ้สูงมากเลย ดีแล้วจอดรถอยู่นนเนาะ
ปลอดภัยด้วยมีที่จอด
อืม สวัสดีครับพี่เพน วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยว งานมหาลัยนะครับผม <laughs> ฟ้าตื่นเต้นไหม <laughs>
ใครจะไปคิดว่าบอที่ตอนแรกเราสามารถนั่งผ่าน
สวัสดีค่ะคุณเอื้อจากลุงป้าแฟมิลี่นะครับผม
ผมจะมาอยากเรียนไหม ไม่มี ห้องคณะอะไร ลูกก็รออยู่นี่ ปีหนึ่งเรียนเพิ่งปีสองเข้าไปเรียนเลย
ลุงป้าจากพี่เอื้อนะครับผมสวัสดี เดี๋ยวจะมาดู คอนเสิร์ตนะครับผมจะคันหูคันหู
พูดรู้เรื่องป่ะน่ะ ไม่ไหวแล้วขาลากแล้ว
อ่ะเลี้ยวเลี้ยว ผู้คนเยอะมากเลย มาเที่ยวกันนะครับผม พามาชมสาวมหาลัย ที่ไหนที่มหิดลศาลายานะครับผม
ไปผมเช็ดเท้ากับ
มหิดลศาลายาพุทธมณฑลสายสี่นะครับผม เมย์พร้อมยัง ฮะพร้อมแล้วบ่ <laughs> สวัสดีครับแม่น้องเรนะครับผม ลุงป้าจากแม่น้องเรนะครับผม
มึงมาใส่เองเลย ตาย
โอ้เยอะมากเลยนะผม
ของไง เออ เติมน้ำล้างก่อนไหม สอบถามได้นะคะลูกค้า นมข้าวค่ะ
อ่ะก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเลย ขอบคุณพี่เพนขอบคุณแม่น้องเรนะครับผมขอบคุณพี่เอื้อนะผมขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีเดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์ก่อนเนาะน้อง วันนี้ คนเยอะมากนะครับผม bye bye นะครับผมทุกคนเราเจอกันตอนเช้านะครับผม พี่เพนไปก่อนนะครับผม
ตอนใหม่เหรอ
บ้านเธอยังแค่เรา